สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้ผมมีเหรียญของหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับเหรียญนี้จะเป็นรุ่น รวย100ปีโชคดี100ชาตินะครับเป็นเหรียญแจกในพิธีนะครับจะเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาแดงขอบน้ำเงินนะฮะเหรียญนี้ จะสร้างแค่255เหรียญนะครับเหรียญแจกในพิธีนะครับเรามารับชมกันเลยนะครับ นี่ นะฮะ ดูความสวยงามความคมชัด ของเหรียญนะฮะ ดูหน้าหลวงพ่อเลยครับมีมิติมากเลย ลงยานี่ไม่เลอะนะครับลงยาดีมากเลยสวยนะฮะถ้าเพื่อนๆจำกันได้ผมเคย รีวิวเหรียญก้าวแชะไปนะฮะเพื่อนๆลองสังเกตดูฮะ องค์หลวงพ่อเนี่ยพุทธศิลป์เนี่ย จะเหมือนกันมากครับกับรุ่นก้าวแชะนะฮะจะเหมือนกันมากแล้วก็สวย นะฮะ จะเป็นครึ่งองค์นะฮะหรือเป็นหลวงพ่อครึ่งองค์นะฮะ ลงยาแดงนี่ลงยาได้สวยมากนะครับโอเคเรามาดู ความคมชัดของเหรียญกันนะฮะ นี่ฮะเพื่อนดูฮะหน้าหลวงพ่อ เอ๊ะเดี๋ยว ฮะ นี่ฮะ นี่ ด้านข้างก็จะเป็น สริกานะฮะ สวยเหรียญสวยครับเหรียญสวย เหรียญไม่ใหญ่นะฮะกำลังดีฮะ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ นี่ฮะ เราดูหน้าหลวงพ่อผมโฟกัสให้ดูชัดๆนะครับ นี่ฮะ สวยมากครับเหรียญสวยมากนะฮะ เหรียญเนี่ยราคานี้ก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับราคานี้ก็ข้ามพันไปแล้วนะครับถ้าใครหาราคาต่ำกว่าพันได้ถือว่าโชคดีมากนะครับ ดูฮะดู เหรียญนะฮะ สวยงามมากครับดูหน้าหลวงพ่อนะครับ ชัดเจนมากครับขนาดผมไม่ได้ใช้กล้องส่องนะครับ เหรียญสวยครับเหรียญสวย สีแดงเป็นสีที่ร้อนแรงอยู่แล้วนะฮะเป็นสีที่นิยม นะครับโอเคเรามาดูหลังเหรียญกัน นี่ฮะหลังเหรียญ หลังเหรียญเนี่ย จะต่อโค้ดแจกไว้ ข้างหลังนะฮะแต่อันนี้รู้สึกว่าจะไม่ติดนะครับติดเฉพาะจอจานกับกอไก่นะฮะ ก็กลายเป็นเหรียญพิเศษไปโดยปริยาย <laughs> นะฮะอันนี้โค้ดนะฮะ ดูนี่ฮะดูผิวเหรียญ ผิวเหรียญนี่จะเป็นแบบ สายฝนเลยฮะตัวนี้ปลอมยากครับปลอมยากถ้ามาลักษณะนี้ปลอมยาก นะฮะ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่มีความนิยมมากในวงการพระแล้วก็ ในวงการของ ลูกศิษย์ลูกหาที่เล่นกันในหมู่ของหลวงพ่อพัดนะครับ นี่ดูขอบเหรียญครับ นี่เนื้ออัลปาก้านะฮะ สวยครับเหรียญสวย เหรียญสวย เหรียญนี้จะเป็นเหรียญปี64นะฮะ ก็คือปีนี้นะฮะ ดูตัวหนังสือนะฮะ ความคมชัดอนาคตถ้าไปเจอถ้าเหรียญไม่ใช่เหรียญลักษณะนี้ก็ห่างให้ไกลครับห่างให้ไกล นี่ฮะอันนี้ก็จะมีต่อโค้ดเล็กๆบนหัว รู้สึกจะเป็นตัวอะไรตัวออ่างหรือว่าผมไม่แน่ใจนะตัวนี้ ดูไม่ออกฮะดูไม่ออก นี่ฮะสวยมากครับดูหลังเหรียญดิ นี่ฮะ นี่เบอร์ สวยครับเหรียญสวย รายการลุ้นนี่ก็ ราคานี่ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ผมว่าเหรียญแจกนี่ก็สวยนะตัวเนี้ย ผมมีแค่เหรียญเดียวนะครับผมก็กะว่าจะหาตามเก็บมาอยู่เหมือนกันกลัวราคามันวิ่งแล้วก็ผมตามเก็บไม่ไหวตามเก็บไม่ทัน นะฮะผมชอบนะฮะโดยส่วนตัวผมถ้าเกิดเหรียญเป็นพุทธศิลป์ออกมาในรูปลักษณะอย่างนี้ เก็บไม่ผิดหวังครับพุทธคุณนี่มีเต็มเปี่ยมแล้วครับ แต่พุทธศิลป์นี่ต้องมาวัดกันนะครับอีกทีนึง กับผู้สร้างของแต่ละคนนะฮะแล้วก็จุดประสงค์ของการสร้างนะครับ ดูฮะ ดูการลงยา พื้นนะฮะคุยพื้นนะฮะสวย นะ ดูตรงจีวร สังเกตตรงจีวร ดูฮะจะเป็นเส้นๆเหมือนเส้นได้จีวรนะฮะ ตัวนี้เนี่ยก็ผมว่าปลอมยากเหมือนกันนะฮะถ้ามีเหรียญเกมาเนี่ยจุดนี้ก็เป็นจุดจ่ายตังค์ได้เหมือนกันนะครับถ้าดูดีๆนะฮะ เนี่ยฮะ ดูหน้าหลวงพ่อนะมีมิติมากเลย นี่ฮะ เส้นเกศาคมชัดมาก ดูในตานะครับ เนี่ยฮะ ดูง่ายครับดูง่ายเหรียญใหม่ ดูง่าย เพราะว่าเรามีเหรียญแท้เปรียบเทียบเนี่ยสามารถแยกแยะออกได้เหรียญเก๊เหรียญไม่เก๊เหรียญแท้เหรียญไม่แท้สามารถแยกแยะแล้วก็ ประเมินกันได้นะฮะ สวยครับสวย ดูฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็คงจะขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบการรีวิวได้เพียงแค่นี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ